ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็จะมาทำคลิป Unboxing หรือแกะกล่องปืนใหม่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ พอดีว่าปืนกระบอกนี้ก็เพิ่งจะได้รับมาจากร้านปืนราชาที่วังบุรพากรุงเทพนะครับ ก็เป็นยี่ห้อ CZ รุ่น P10C NATO ตัว NATO เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ของตระกูล P10 ทั้งหลายนะครับเพิ่งจะออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับสักประมาณปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นปืนที่หลายๆท่าน Request มาอยากจะให้ผมนำมารีวิวให้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวเชิงลึกแล้วก็การยิงทดสอบเดี๋ยวจะทำตามมาอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เอามาแกะกล่องให้ดูอุปกรณ์ของแถมเอามายั่วน้ำลายก่อนแล้วกันนะฮะ ให้ดูกล่องปืนนะครับกล่องปืน CZ ทุกวันนี้ก็จะมาในสีดำนะครับแล้วก็จะมีฝาปิดเป็นสีทองเป็นกล่องพลาสติกแข็งครับหน้ากล่องก็จะมีโลโก้ CZ นะฮะ เปิดกล่องให้ดูด้านในนะครับ เปิดกล่องมาก็จะเป็นกล่องโบโฟมนะฮะกันกระแทกแล้วก็จะมีตัวปืนมีอุปกรณ์ต่างๆให้ดูของแถมก่อนแล้วกันนะครับตัวปืนไว้ทีหลังนะฮะ เบสิกเลยนะครับก็คือคู่มือครับเป็นอะไรที่สำคัญมากนะหลายท่านมองข้ามไม่ค่อยจะอ่านกันสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าอ่านกันสักนิดเถอะครับ ท่านจะได้ใช้ปืนได้อย่างถูกต้องนะครับไม่เป็นอันตรายต่อ ตัวท่านเองแล้วก็คนรอบข้างนะแล้วก็จะได้ลดความเสียหายของตัวปืนด้วยบางท่านก็ใช้ไม่ถูกพอปืนพังมีปัญหาก็ไปโทษร้านโทษโรงงานนะไม่เคยจะโทษตัวเองเพราะว่าไม่อ่านคู่มือนะครับ ให้ดูกุญแจล็อกปืนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมาให้นะครับปืนแทบจะทุกยี่ห้อต้องมีกุญแจก็เป็นไปตามกฎหมายควบคุมของสหรัฐอเมริกานะเพราะว่า CZ เขาก็ส่งขายอเมริกาด้วยนะครับก็ต้อง follow ตามกฎหมายของเขา แล้วก็จะมีชุดแส้ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ แล้วก็จะมีแมกกาซีนเขาให้แมกกาซีนมา2ตัวนะครับ แมกกาซีนเป็นแม็ก2แถวจุกระสุนขนาด9 มม.ได้15 นัดนะครับลิ้นแม็กเนี่ยผมชอบมากสีแดงมองเห็นเด่นชัดนะครับสะดุดตาเวลาเรายิงจนกระสุนหมดแม็กสไลด์ค้างเนี่ยเรามองเข้าไปเห็นสีแดงเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีว่ามันไม่มีกระสุนแล้วนะครับ ให้แม็กมา2ตัวนะอีกตัวหนึ่งใส่ในปืน แล้วก็อันนี้ผมชอบมากนะ back strap ก็คือตัวเสริมด้ามนะครับเนี่ยเขาให้มา 3 ตัวนะครับ รวมกับตัวที่ใส่ในปืนเบอร์ S M L นะครับ ที่ใส่ในปืนตอนนี้เบอร์ S นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์ M เบอร์ L ถ้าเกิดท่านใดมือใหญ่นะครับ ท่านอาจจะเปลี่ยนใส่เบอร์ L ก็ได้ เบอร์ L มันก็จะโค้งนูนขึ้นมาเยอะกว่าปกตินะครับ เวลาจับมันก็จะถนัดมือนะ สำหรับคนมือใหญ่นะ แต่ผมมือเล็กเนี่ยผมมองว่าเบอร์ S ที่เขาใส่มากับปืนเนี่ยมันพอดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แล้วก็จะมีลูก dummy หรือลูกไรไฟนะครับ แถมมาให้ด้วย ไอ้สีเขียวๆนี่ก็คือเอาไว้ยัดตรงตูดมันนะฮะเขาให้มาประมาณ 4 อัน เพราะว่ายิงไปเยอะๆเนี่ยมันอาจจะฉีกขาด เพราะว่ามันโดนเข็มแทงชนวนกระแทกนะครับเขาก็ให้ spare มา 4 ชิ้น ก็ถือว่าเยอะนะฮะ แล้วก็จะมีประแจหกเหลี่ยม เอาไว้ไขศูนย์ เอาไว้ไขเปลี่ยน backstrap นะครับ ของแถมก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าครบครันนะ แล้วก็เนี่ยไฮไลท์ก็คือตัว backstrap นะครับ ผมชอบมาก ปืนคู่แข่งเนี่ยเขาก็อาจจะให้มาเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ค่อย work ครับ ด้ามมันใหญ่อยู่แล้วจับไม่ค่อยถนัดนะ ยิ่งใส่มันยิ่งใหญ่นะ <laughs> แต่อันนี้คือแบบเปลี่ยนได้แบบดีอ่ะ ให้ดูตัวปืนแล้วกัน CZ P10C NATO นะครับ ก็สวยสดงดงาม ก็เป็นปืน size compact นะ เป็นคู่แข่งโดยตรงกับปืน Glock 19 นะครับ ขนาดลำกล้องเนี่ย 4.02 นิ้วเท่ากันเป๊ะนะฮะ ทำมาเพื่อแข่งกับ Glock 19 โดยตรงเลย ความจุกระสุนเท่ากัน มิติปืนก็พอๆกัน น้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน แต่เหมือนว่า CZ P10C เนี่ย จะหนักกว่า Glock 19 นิดหน่อยนะ ความยาวก็เหมือนจะยาวกว่านิดหนึ่งนะฮะ ความยาวของตัวปืนนะ แต่ลำกล้องเนี่ยเท่ากัน ก็เป็นปืนเข็มพุ่งนะครับ โครงโพลิเมอร์สไลด์เหล็กนะฮะ เหมือน Glock เลยนะครับ ก็ใช้กระสุนขนาด 9 มม. ลูเกอร์หรือ 9 พลา ความพิเศษของไอ้ตัวนาโต้เนี่ยก็คือเขาทำมาเพื่อให้รองรับกับกระสุนขนาด 9 มม. นาโต้นะครับ ซึ่งเป็นกระสุนมาตรฐานของกองทัพนาโต้เขานะครับ กระสุน 9 มม. นาโต้เนี่ยมันจะมีความรุนแรงมากกว่า 9 มม. ลูเกอร์หรือ 9 มม. พลานะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าเชื่อได้ว่าปืนรุ่นนี้นะครับ CZ P10 ตระกูลนาโต้ทั้งหลายเนี่ยน่าจะมีความพิเศษมากกว่า P10 ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันทำมาเพื่อรองรับกระสุนที่มีความรุนแรงมากกว่า เพราะฉะนั้นโครงสร้างของปืนเนี่ย มันก็จะต้องทำมาให้มีความแข็งแรงเพื่อที่จะรองรับกระสุนที่มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้คือความพิเศษของมันนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการยิงทดสอบนะครับในคลิปต่อไปเนี่ย จะทดสอบจากกระสุนหลายแบบนะทั้งกระสุนซ้อมบ้านเราแล้วก็กระสุนจริงนะครับ กระสุนซ้อมบ้านเราเนี่ยหลายท่านก็กังวลนะในเมื่อปืนมันทำมารองรับกระสุนแรงเนี่ยกระสุนซ้อมมันจะยิงติดไหม จะผ่านหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบยิงให้ดูนะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะผ่านนะในความคิดส่วนตัวนะครับเพราะว่ากระสุน 9 มม. นาโต้ที่กองทัพนาโต้ใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงไปกว่า 9 มม. ลูเกอร์มาตรฐานสักเท่าไหร่นักนะครับ แรงดันในรังเพลิงเนี่ยอาจจะเยอะกว่าประมาณ 2,000 2,400 2,500 ปอนด์นะครับก็ไม่ได้เยอะกว่ากันมากนะเอาตรงๆ แต่ปืนรุ่นนี้ CZ P10 ตระกูลนาโต้เนี่ย สำหรับประเทศเช็กนะครับ สภานิติบัญญัติของประเทศเช็กเขามองว่ามันเป็นยุทธภัณฑ์นะ เขาไม่ขายให้ประชาชนทั่วไปนะครับเขาขายให้แค่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายนะครับพวกกองทัพตำรวจอะไรแบบนี้นะเพราะเขามองว่ามันใช้กระสุนนาโต้ซึ่งเป็นกระสุนกองทัพ มันย่อมมีความรุนแรงมากกว่า กระสุนพลเรือนนะครับเขาก็เลยไม่ขายให้พลเรือนสำหรับประเทศเช็กนะ แต่ผมมองว่าตรงนี้มันก็แหมหยุมหยิมเกินไปนะ จริงๆถ้าเกิดมาวัดกันที่กระสุนนาโต้แบบเนี้ย มันก็ไม่ถูกนักนะครับเพราะว่า กระสุน357แมกนัมเนี่ยมันไม่กลายเป็นยุทธภัณฑ์ไปด้วยเหรอเพราะว่ามันแรงกว่า9 มม.ตั้งเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าขำดีนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามรีวิวฉบับเต็มการยิงทดสอบได้เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ